ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่อ้อยพาดูเด้อค่ะ มื้อนี้แม่อ้อยสิพามาเผาหน่อไม้ เผาหน่อไม้เพื่อที่สิเฮ็ดหน่อไม้ใส่ถุงไว้กินฤดูแล้งเด้อค่ะ กินยามแล้งค่ะ นี่หน่อไม้อยู่มาจากสวนของแม่อ้อยค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะ ว่าขั้นตอนต่อๆ ไปสิเฮ็ดแบบใดแน่ค่ะ หลังจากที่เผาแล้วก็คือสิเอากระปอกเปลือกมันออกเนาะค่ะ แล้วก็สิมาเคี่ยนค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้า แล้วค่ะ นี่แม่อ้อยเอามีดทับไว้บ่ให้มันเดี่ยงค่ะนี่ ให้มันได้สุกอันหม่องปลายๆ มันค่ะ นี่ใกล้สุกแล้ว ใกล้สิเอามาปอกแล้วค่ะ แต่ว่าเผาแล้วก็ หลังจากมันสุกแล้วก็ปล่อยมันไว้จัก 5 นาทีถึง 10 นาทีเลยค่ะ เพื่อให้มันความร้อนมันออกมาให้เบิดค่ะ หลังจากที่แม่อ้อยเผาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้แม่อ้อยสิมาแกะเปลือกออกเลยค่ะ เพื่อที่สิเคี่ยนค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ หลังจากแม่อ้อยเอาเปลือกมันออกแล้วก็สิมาล้างให้สะอาดค่ะ ล้างสะอาด แล้วก็สิใส่แนวที่มันมีรูนี่แหละค่ะ กระชอน ตะแกรงก็ได้ค่ะ นี่แม่อ้อยใส่ซึ่งด้วยจ้า ล้างจักหน่อยหนึ่ง นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนแรก เรียบร้อยขั้นตอนหนึ่งค่ะ พักไว้จัก 10 นาทีค่ะ เพื่อให้น้ำมันแห้งจักหน่อยค่ะ แล้วแม่อ้อยก็สินำไปเคี่ยนค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเคี่ยนค่ะ หลังจากที่เอาเปลือกเราล้างให้มันสะเด็ดน้ำแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ หน่อไม้ ถ้ามันหลายแม่อ้อยก็สิเฮ็ดใส่ถุงไว้ บางเทื่อถ้ามันหลายอีหลีก็สิบ่เคี่ยนเด้ค่ะ สิเฮ็ดเป็นหน่อเลย หน่อยัดใส่ถุง ยัดใส่ถุง แต่ว่าอันนี้มันบ่หลายก็เลยสิเฮ็ดเคี่ยน แล้วเอาใส่ถุงไปนึ่งเอาค่ะ เวลากินมันค่อยสะดวกสบายจ้า ยามเราอยากเอามากิน เอามาซุป เอามาหมก เราก็บ่ได้มาเคี่ยนอีกยากจ้า แล้วเวลาเคี่ยนมันก็สิสุกง่ายกว่าหน่อไม้เป็นหน่อค่ะ เราก็สินึ่งอยู่ประมาณ 30 นาที ตอนน้อยตอนใหญ่ นี่ค่ะ ได้แล้วอันหนึ่ง เหลือหัวมัน เดี๋ยวแม่อ้อยสิเอามีดมาสับค่ะ ก็นึ่งได้เทื่อละสองสามถุงค่ะพี่น้อง บ่ได้นึ่งเทื่อละหลายเด้ค่ะ แต่ว่าถ้ามันออกหลายๆ อีหลีก็สินึ่งเทื่อละสี่ห้าถุงอยู่ค่ะ แต่รอบนี้แม่อ้อยเอามาหลายกว่านี้อยู่ดอกค่ะ อันไทพี่น้องเพิ่นขอไปแกงใส่หยังนอ ใส่ผักอีหลอกค่ะ ใส่ผักอีหลอก แกงหน่อไม้ใส่ผักอีหลอกก็แซ่บคือกันค่ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ ค่ะ หลังจากที่แม่อ้อยเคี่ยนแล้วค่ะ หัวมันแม่อ้อยก็สิปาด หม่องแก่ก็สิบ่เอาเนาะค่ะ นี่แม่อ้อยก็สิสับเลยค่ะ มีดย่ำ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 เลย มันสิสบายกว่าเคี่ยนค่ะ ก็บ่เอาไปลึก เพราะว่าตรงนี้มันก็สิเป็นแก่ๆ แม่อ้อยก็สิปาดเอาส่ำนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตรงหัวมันแม่อ้อยก็สิเอามีดย่ำเลยค่ะ เพราะว่ามีดมันจับได้ง่ายกว่าเข็มค่ะ นี่ ก็บ่ได้เอาเบิดค่ะ ตรงนี้ก็ตัดมันถิ่มเลยค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าแม่อ้อยบ่ได้มีเวลาออกไปเอา มันก็เลยยาวเหี่ยว ถ้าบ่ให้มันเหี่ยวปานนี้มันก็สิบ่แก่ค่ะ นี่ ตัดออกเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่ล่ะค่ะ สี่ห้าหน่อก็สิได้ประมาณนี้ แม่อ้อยก็สิใส่ถุงเลยค่ะ มานี่ ถุงของแม่อ้อยก็สิเอาถุงประมาณ นี่ค่ะ 7 คูณ 11 นี่แหละค่ะ บ่ได้เอาถุงใหญ่ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่หลาย เฮาเคี่ยนเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ใส่เลย แม่อ้อยขอแบ่งก่อนว่าสิได้จักถุง ขอแบ่งก่อนจ้า ว่าสิได้จักถุง แม่อ้อยก็สิเฮ็ดให้มันได้จักสามถุง นี่จ้า ได้สามถุง สามถุงค่ะ ทีนี้วิธีมัดยางค่ะ วิธีมัดยางเลยค่ะ แม่อ้อยก็สิไล่ลมออก ไล่ลมออกค่ะ ไล่ลมออก บ่ให้มีลมอยู่ในถุงค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มัด เฮ็ดให้มันแปะๆ เลยจ้า นี่ค่ะ แม่อ้อยสิซ้อนอีกถุงหนึ่ง เพื่อเวลามันไปถืกความร้อนบ่ให้มันแตกค่ะ นี่ ถุงนี้ก็คือกันค่ะ พยายามให้มันแปะค่ะ เพราะมันสิไปถืกความร้อนมันก็สิพุ่งขึ้นคือเก่าค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ได้หนึ่งถุงค่ะ นี่จ้า ได้สามถุงค่ะ เราก็สิเอาไปใส่ซึงพร้อมที่สินึ่งค่ะ ประมาณ 30 นาทีจ้า ก็ค่อยไปเบิ่งกันได้อจ้า ว่ามันพอได้ไป <coughs> มันใส่ได้ไปค่ะ นี่ล่ะค่ะ แม่อ้อยขอเอาไปนึ่งก่อนเด้อจ้า นี่จ้า หลังจากแม่อ้อยเอาใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว แม่อ้อยก็มานึ่งซึงค่ะ ใส่เตาฟืนเลยค่ะ เตาฟืนเตาถ่านค่ะ ก็สิประมาณ 30 นาทีเด้อค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยสิพามาเบิ่งอีกเทื่อนึงจ้า แม่อ้อยขอปิดฝาเลยเด้อค่ะ ฝาก็บ่ต้องปิดแกบก็ได้ค่ะ เพราะว่าเมื่อเฮานึ่งหน่อไม้แล้ว หน่อไม้มันสิพองขึ้น สิดันฝาค่ะ บ่ต้องปิดแกบเลยค่ะ ค่ะ มาเบิ่งเด้อค่ะ มื้อนี้ 10 นาทีผ่านไป 20 นาทีผ่านไปแล้วค่ะ นี่ ถุงมันสิเป็นพองๆ แบบนี้ค่ะ ก็สิเริ่มใส่ได้แล้วค่ะ โอ้ย ฮ้อนค่ะพี่น้อง ฮ้อนมากๆ เลยค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ แม่อ้อยสิถ่ายให้เบิ่ง แม่อ้อยสิยกให้เบิ่ง นี่จ้ะ มันก็สิมีน้ำ ก็สิมีน้ำอยู่ในถุงค่ะ น้ำในถุง น้ำหน่อยน้ำหลายก็แล้วแต่ค่ะ นี่ เดี๋ยวอีกจัก 10 นาทีก็เรียบร้อยค่ะ แม่อ้อยขอเฮ็ดต่อเด้อค่ะ อันนี้ถ่ายให้เบิ่งตอนว่ามันพองซื่อๆ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งหน่อไม้ค่ะ หนึ่งหน่อไม้ การถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งของคนภาคอีสานจ้า เฮ็ดให้ได้กินโดนค่ะนี่ มันฮ้อนอยู่ค่ะ เพื่อนๆ พี่น้อง นี่จ้า กินข้ามปีก็ได้เด้ค่ะ ได้สามถุงค่ะ นี่ค่ะ คลิปนี้แม่อ้อยก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามจ้า ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ